กลับบ้านเย็นนี้ มีเธอคอยทำกับข้าว ทำตั้งแต่เช้า กับข้าวก็ยังไม่สุก
ฮะ
เธอทำอะไร ให้ผัวและลูกกับข้าว ยังไม่สุก เพราะเธอเพิ่งจะพัด
โอ้ จะพูดดีกว่าไหมอะ ดีค่ะ
มาเลยจ๊ะเอาเปิดหัวด้วยความ ไพเราะเพลิดเพลินเดินมาได้ยินกลิ่นได้ยินเสียงเคาะกระทะกระลอกกอกแกก ปลองปองแปง ว้าว นี่คือเมนู
ผัดกะเพรา
เอาเหรอ ว้าวว้าวว้าวใส่กะเพรา แป้วกะเพราย้ำแย้มย้ำแย้ม
<laughs> มันมีสำนี
แล้วนี่ตำพริกไปแล้วหรือนี่
ใช่
ว้าว
ทีนี้ก็รอให้นะ
กะเพราหมูหรือกะเพราเนี่ย
หมู
โอ้ยนึกว่าจะกินกะเพราเนี่ย ค่อยไปกินกะเพราเนี่ยเด้
เอาให้มันสุกก่อนตอนนี้
ปรุงแล้วหรือนี่
ย่าง
กลับบ้านเย็นนี้
ผัด ให้มันสุกก่อนสิ
มีเมียนั่งทำกับข้าว ทำตั้งแต่เช้า กับข้าวก็ยังไม่เสร็จ
ชอบจะพูดดีกว่า
นางคิดเมนูแต่เช้า จนเย็นเพิ่งจะได้ผัด ใช้เวลานานมากนะฮะเมนูนี้นะครับ แต่ก็ไอเราเป็นแผนกกินเราก็แซวไปงั้นแหละสุดท้ายก็กินเหมือนเดิมแหละ เพิ่มเติมก็คือจะอร่อยหรือไม่อร่อย
<laughs>
ชาวกล้วยครับชาวกล้วย
อย่าเอาของเขามา
เอา ไม่ใช่ ให้เขาเอาของเราเนาะ ทำไมต้องร้องด้วยล่ะ
เอาหวานเย็นก็ได้นะ
ตอนนี้เราก็ เกาะติดชีวิตคุณปุ้ยนะฮะ ทำกับข้าวทำเมนู ซึ่งคุณปุ้ยก็เป็นคนที่ชำนิชำนาญ ในการทำ ไข่เจียวที่สุดแล้วนะครับ
<laughs>
ส่วนพวกนี้ก็พอได้อยู่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ ใช่ไหม
อือหืออือหือ
ตอนนี้ก็เด็ด กะเพรา กะเพรานี่เก็บตรงไหนนี่ข้างบ้านนี่หรือ
หลังบ้านนี่ไง
ค่อยอยากกินซุปมะเขือเธอ
ฮะ
เดี๋ยวไว้วันไหนทำซุปมะเขือเลยนะมะเขือน้ำพริกมะเขือนะ กินกับ เอาแบบ เยอะๆเอามะเขือเยอะๆเยอะๆเลยนะ ใส่ปลาทูสักครึ่งตัว หลังจากนั้น ก็จะนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ตั้งเตาผิงไฟ
กลับบ้านนอน
ไปอาบน้ำนอน
<laughs>
<laughs> ทำไปทำไมทำแล้วไปอาบน้ำนอนกินข้าวก่อนสิก่อนอาบนอน
อาบนอนนะไปอาบนอน
ครับ มันไอ้นี่ อ๋อแบตมันพังลูก ที่มันตกน้ำไงที่ย่าส่งมาให้นี่ของพี่ตะวันที่ตกน้ำไง สวัสดีครับก่อนเนอะ
สวัสดีครับ
ครับนี่ตกน้ำมันใช้ไม่ได้หรอกพอไปเลย
ใช่
แล้วก็ไข่ไก่ ไข่เป็ดไข่ไก่ บางวันก็เลิกแต่เช้าบางวันก็เลิกแต่เว้นบางวันก็เลิกค่ำๆโอ้ยจำไม่ได้
อืม
ว่าจะไปทางไหนดี นะตอนนี้คุณปุ้ยก็ทำการใส่น้ำตาล ตามลงไปด้วย รสดี หลังจากนั้นคุณปุ้ยก็วาง แล้วก็ยืนงงนิดนึงแล้วก็คน
มันจะสุก
นี่คือ กระเพราหมู
อ้าวเชียว
ใส่น้ำยัง
ยัง
เสร็จแล้วเหรอ สุกแล้วใช่ไหม
หมูสุกแล้ว
เราจะทำการใส่กะเพราชิมิ
ใช่
ว้าวหอมขนาดนี้ยังหอมเลย
เออยังไม่ได้อาบน้ำเลยหอมแล้วเหรอ
หอมกะเพราไม่ใช่หอมคุณ
อ๋อ
คุณนั่นนะเปรี้ยว ไม่ใช่เปรี้ยวแบบนักเลงไม่ใช่เปรี้ยวแบบนักเลงนะเหม็นเปรี้ยว
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะจ๊ะเธอจ๋า รักดอกถึงหยอกเล่นไม่รักไม่หยอกนะ
จะล้างเลย
เอ้าไม่รักได้ไงล่ะ คนเราต้องรักต้องหยอกสิ
จะต้องเยอะ ขอน้ำหน่อย
นั่นน้ำอะไรเลย
น้ำเปล่า
โอเค นี่บ่
ใช่ ประมาณนี้แหละ อ่า
พอถ่ายคลิปทำกับข้าวดูเก้ๆกังๆดูไม่ขยับไม่ขยื่นดูเป็นหุ่นยนต์เลยเนาะเขินหรือยังไง กลัวทำไม่ถูกไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้มาสอนทำอาหารเราแค่ถ่ายกิจวัตรประจำวันเราให้ดูก็ทำอะไรกินวันนี้อะไรแบบนี้เราไม่ได้มาสอนไม่ต้องไปคิดเยอะ ท่านผู้ชมเขาดูออกแล้วว่าเราเป็นไม่เป็นเขาก็ให้กำลังใจเราดูเรา วันนี้เราทำอะไรผิดถูกเดี๋ยวเขาก็แนะนำเราเองเราไม่ต้องไปคิดเยอะ บอกว่าคนที่เขาดูเขาก็รู้เราไม่เป็นใช่ไหมเขาก็แนะนำเราว่าถูกไม่ถูก ส่วนรสชาตินี่ก็อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน เปรี้ยวเค็มหวานมันก็แล้วแต่ละบุคคลส่วนวิธีการทำนี่อาจจะมี ขั้นตอนที่ละเอียดผิดถูกเล็กน้อยก็ไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะว่าเรา ไม่เป็นอยู่แล้ว <laughs> ใช่ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องเกรง
ใช่
ประเด็นคือจะรู้ว่าอร่อยไหมอยากให้เธอชิมว่าอร่อยจริงไหม กับข้าววันนี้เป็นกระเพราแล้วก็หุงข้าวร้อนๆแล้วก็เข้าไปอาบน้ำนอน <laughs> สรุปยังไม่ได้กินเลยซุปมะเขือก็ยังไม่ได้กิน กะเพราก็ยังไม่ได้กินอาบน้ำนอนอย่างเดียวเลย
โอเค ประมาณนี้ได้แล้วนี่
ได้ยัง หอมหอมอะใส่กะเพราไปแล้วกินมาเลย
นี่ได้มาละ
ชิมดูสิ
ลองซิมเบิ่งเด้อ
โอ้อร่อยจังเลย ขอชิมแต่เนี่ยก็ได้ไหม ขออภัยใช้มือนะฮะ โอ้โห
ได้ยัง
น้ำปลาสักนิดนึงค่อยชอบเค็มเนาะเจ้าว่าเค็มไหมล่ะ
ตัวนี้มันเค็มแล้วนะ
เอาล่ะโอเคงั้นไม่ต้องใส่ก็ได้ เดี๋ยวไปค่อยไปใส่ข้าวเอาคลุกใส่ข้าว
ใช่ ใช่
เอารสชาติกลางๆไปก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเค็มมากเดี๋ยวทุกคนกินไม่ได้งาน ผมจะอร่อยอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเติมไอ้พริกน้ำปลาเอาเนาะ
อ่า
เสร็จเรียบร้อยร้อยเรียบนี่นะครับเมนู ว้าว ร้อนๆเลยทุกท่าน กระเพรา เนี่ยไอหมู ว้าวว้าว หอมจังหอมกระเทียมเจียวด้วยอะ เจียวเองเลยกระเทียมเนี่ย
ก็ต้องแบบว่าดับความคาวไงเราต้องใส่
หอมหอม
ตอนเรา คั่วพริก
นี่และแล้วเมนูกะเพรา กับข้าววันนี้นะฮะก็เรียบร้อยดี
เย
ด้วยการทำเป็นกระเพราหมู
้
ของคุณปุ้ยนั่นเองนะฮะทุกท่านก็ หอมฉุยร้อนขึ้นมาเลยนะอ่ะถือเป็นนางแบบให้หน่อย นี่ฮะคลิปนี้ก็หยอกล้อกันพอสนุกสนานนะฮะ
หอมกะเพรา
หอมเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีครับ ว้าว หอมหอมหอมน่ากินจังเลย ภูมิใจอะดิ
<laughs>